สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านทุกคนครับ วันนี้จะมาถ่าย การตัก ลูกรังครับไม่ใช่แม่รัง ครับ ดูครับ โอ้สะเทือนเลยรถ โยกเลยครับ มาดู อันนี้ลูกรังเนอะ ไม่ใช่เนนรังครับลูกรัง ครับมาดู นะครับ ดู ให้ออกนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะล้น โอ้หนักมากเลยสะเทือนหมด โยกทั้งตัว ครับ มาดูครับว่ามันจะกี่นาทีครับ อันนี้ผ่านไปจะ1 นาทีแล้วครับดู มันต้องละเอียด ครับ โอ้สะเทือนเลย มาดูการทำงานของ โคเม็กซุ130ดูครับ นะครับ ไปส่งไกลนะครับนี่ ดู ลูกรังสวยๆงี้หายากนะครับผม มาไปทำทางนะครับ โอ้หนูหกเลยครับหกเลย
เธอ
ครับ
มันหล่นหมดเลยนะ
ไปส่งไกลครับโอ้ ระยะทางไกลมากครับเกือบ30 กิโล รวมๆครับ ครับ คลิปนี้ พิกัดอยู่บ้านบาทครับส่งบ้านบาทครับ ครับ บ้านบาท6 ล้อเยอะครับ แล้วก็รถดูดซ่วมก็เยอะครับ ดูครับ ครับเกือบเต็มแล้วครับ2 นาที 30 วินาทีแล้วครับ นี่ครับเจ้าของรถบอกเอาอีกปุงกีหนึ่งครับ ตรงนี้หลายตันเลยนะครับไม่รู้กี่ตันครับ หนักนะครับลูกรังหนักกว่าดินนิดนึง ครับ ครับผม นี่มันต้องทำให้มันสวยๆครับ กันตกครับ คนขับจะขึ้นแล้วครับ เที่ยวละ 1,200 ครับผม ลูกรังมันจะแพงกว่าดินนะครับ ครับผม เที่ยวละ 1,200 ไกลครับ พิกัดอยู่ที่บ้านบาทครับ สอบถามโชเฟอร์แล้วครับผม โอ้130นี่ใหญ่มากครับดูอย่างนี้ใหญ่มากเลย10 ล้ออ้อยแมคโคร ครับ
ไปเล่นโคด้า
แมคโคร
แล้วข้อนั้น
FC FC ครับผมไปแล้วครับ เสียหนึ่งเสียหนึ่งครับ ครับผม มาดูการออกตัวนิดนึงโอ้ยหนักมากครับ ปาโคมา ไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ เชียร์หนึ่งครับผม โอ้หนักครับดูครับ ต้องทำให้มันสวยครับวิ่งไปไกล โอ้ไปแล้วครับลูกรังล้วนๆแล้วครับผม คลิปนี้เขาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พูดผิดประการใดขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ สุรศักดิ์ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม